ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเกษียณอายุราชการกันแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างหนึ่ง ในชีวิตกันเลย หรือบางท่านที่ไม่ได้รับราชการ เมื่อทำงานมาถึงเกณฑ์อายุที่กำหนด ก็ต้องเกษียณเช่นเดียวกัน ถ้าหากเราสามารถมองว่าการเกษียณนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงก็คงไม่เป็นไร แต่บางคนอาจจะรู้สึก เหมือนเป็นการสิ้นสุด หรือเป็นการสูญเสีย ก็เพราะรู้สึกว่าตัวเองหมดสิ้นตำแหน่ง เกียรติยศอำนาจ และการได้รับการเคารพนับถือ ทำให้ไม่สบายใจ เหงา สิ้นหวัง ท้อแท้ใจ การมองอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ความจริงแล้วการเกษียณอายุ ไม่ใช่การสิ้นสุด หรือความสูญเสีย แต่เป็นเพียงความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายถึง การย้ายจากภาวะหนึ่งไปสู่อีกภาวะหนึ่ง ซึ่งแต่ละภาวะนั้น ก็มีข้อดีข้อด้อยของมันเอง ซึ่งก็ไม่เป็นอะไรที่แน่นอนตายตัว แต่ที่สำคัญก็คือ หากในแต่ละภาวะนั้น ถ้าเราไม่รู้จักนำข้อดีมาใช้และปฏิบัติ ก็อาจกลายเป็นข้อเสียไป แต่ถ้าหากเรารู้จักนำข้อด้อยมาใช้ให้มันถูก มันก็จะกลายเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับ การทำงานราชการ หรือแม้แต่ในองค์กรเอกชนใดก็ตาม ก็มีโอกาสได้ทำงานให้เป็นประโยชน์แก่สังคม และประเทศชาติ ซึ่งบางคนก็อาจจะได้รับเกียรติ หรือฐานะอะไรต่างๆมาด้วย ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดี ในขณะเดียวกันนั้น มันก็มีส่วนด้อยเข้ามาพร้อมกันด้วย ซึ่งเราอาจจะไม่ได้สังเกต อย่างเช่นว่า สภาพการดำเนินชีวิตของเราต้องถูกจำกัด ให้อยู่ในขอบเขตใดขอบเขตหนึ่ง เช่น ต้องทำงานตามวันและเวลาที่กำหนด เราไม่สามารถทำตามใจชอบได้ เมื่อเราเกษียณอายุแล้ว คือการเปลี่ยนไปอีกภาวะหนึ่ง สิ่งที่ดีก็คือ เราจะมีโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ทำในช่วงชีวิตการทำงาน เราก็จะได้ทำในช่วงเวลานี้ ดังนั้น การเกษียณอายุหรือการเปลี่ยนแปลงภาวะนี้ ก็อาจจะเป็นการย้ายเราไปสู่สภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือแม้ว่าจะไม่ดี แต่ถ้าหากเรารู้จักมอง รู้จักใช้ เราก็สามารถที่จะทำให้มันเป็นประโยชน์กับเราได้ บางคนที่เคยเป็นข้าราชการที่มีตำแหน่งใหญ่โต มีเกียรติยศ มีฐานะ เวลาที่ไปไหนก็มักจะมีคนห้อมล้อม เสนอตัวรับใช้มากมาย แต่พอเกษียณอายุแล้ว เมื่อไปที่เก่าทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวครับ อย่างคนที่เคยสนใจเรา เดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจใยดี ทำให้บางคนรู้สึกใจฝ่อ ห่อเหี่ยวอย่างมาก ซึ่งความรู้สึกนี้เป็นผลร้ายกับชีวิตเรานะครับ หากเราหันมองในแง่ธรรมะ แล้วพิจารณา เราจะเห็นสัจธรรมของชีวิต เราจะได้อยู่กับความจริง และได้เข้าใจชีวิตจริง ว่านี่แหละคือโลกของความเป็นจริง ก่อนนี้ต้องสวมหัวโขนปั้นหน้าใส่กันตลอดเวลา ทำให้เราไม่เห็นความเป็นจริง แต่ตอนนี้ไปเราจะได้อยู่กับความจริง รู้จักชีวิตที่แท้จริงเสียที สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าความจริงครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า บรรดารสทั้งหลาย รสแห่งความจริงเป็นรสที่ดีที่สุด น้ำอร่อยจะเป็นรสเปรี้ยวหวานเค็มหรือรสอะไร ก็สู้น้ำจืดไม่ได้ เพราะน้ำจืดบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ความจริงของชีวิต หากเราได้สัมผัสเมื่อใด เราสามารถวางใจถูก นั่นก็คือชัยชนะที่แท้จริง และเป็นความสำเร็จที่ดีที่สุด ถ้าใครที่ยังไม่ถึงภาวะนี้ เรียกว่ายังไม่ปลอดภัย ยังไว้ใจจริงไม่ได้ ดังนั้นการที่เราไม่ต้องอยู่ในโลกของการสวมหัวโขน แล้วกลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ย่อมเป็นช่วงเวลาที่ประเสริฐ เหลือเพียงว่าเราจะสามารถปรับใจของเราให้เข้าสู่สภาวะนั้นได้แค่ไหน เราจะมองสถานการณ์นั้นด้วยใจที่เข้าถึงความเป็นจริงได้หรือไม่ ก็ลองท่องไว้ในใจนะครับว่า การได้อยู่กับความจริงนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของชีวิตของเราแล้ว เราจะได้พบกับความโล่ง โปร่ง เบา ความเป็นตัวของตัวเอง ที่ไม่มีใครมายุ่งกับเรามากนัก สิ่งนี้เป็นความจริงที่ว่า เราไม่สามารถกลับไปดำรงอยู่ในภาวะเดิมได้อีกแล้ว เราก็ไม่ควรไปฝืนกับความเป็นจริง เราควรฝึกปรับตัวปรับใจ เพื่อเป็นโอกาสให้เราได้พบการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นสภาพชีวิตที่ดีไปอีกแบบหนึ่งครับ ให้เรามองไปข้างหน้า ไปยังจุดหมายใหม่นะครับ เพราะชีวิตของเรานั้นยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องประสบพบเจอ นอกเหนือจากงานในหน้าที่ที่เราเคยรับผิดชอบแล้ว เราก็ควรมีโอกาสได้พัฒนาชีวิตอีกด้านหนึ่ง เข้าถึงสิ่งที่ดีงาม พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า จุดหมายหรือประโยชน์ที่ชีวิตควรจะได้นั้นมีหลายขั้น สรุปโดยกว้างๆได้3ระดับมีดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ประโยชน์ที่ตามองเห็น เช่นทรัพย์สินเงินทอง การพึ่งตนเองได้ทางเศรษฐกิจ การยอมรับจากสังคม ความมีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดี มีครอบครัวที่มีความสุข ขั้นที่ 2 ประโยชน์ที่เลยจากตามองเห็น เรียกว่าประโยชน์เบื้องหน้า ก็คือการทำชีวิตให้มีคุณค่า จากการได้ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ทำชีวิตให้ประเสริฐดีงาม ให้มีความสุขที่จิตใจ ไม่ใช่เพียงทางกายแต่ภายนอกนะครับ เพราะประโยชน์ระดับนี้ทำให้เราเกิดปิติอิ่มใจ มีความภูมิใจว่า เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีความดีงาม ขั้นที่ 3 ชีวิตแห่งความเป็นอิสระ ไม่ผูกพัน ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก ที่เรียกว่าโลกธรรม ซึ่งหมายถึงธรรมชาติของโลกที่ครอบงำเราอยู่นั่นเองครับ การที่จิตใจจะเป็นอิสระได้นั้น เราก็ต้องรู้เท่าทันมัน สามารถมองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง ด้วยปัญญา เมื่อปัญญาแสดงให้เห็น และเราได้รู้เท่าทันความจริงของโลก และความจริงของชีวิต เห็นแจ้งในกฎของธรรมชาติ ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจัง คือมันไม่เที่ยง มันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุและปัจจัย จะให้เป็นไปตามใจเรานั้นไม่ได้ โลกธรรมที่เรียกว่าสิ่งที่น่าปรารถนา น่าชอบใจบ้าง ไม่น่าปรารถนา ไม่ชอบใจบ้าง ก็เป็นไปตามปกติของมัน ตามเหตุตามปัจจัยของมัน ถ้าเราวางใจได้ เราก็โล่งโปร่งสบาย นี่คือการทำจิตใจให้เป็นอิสระ ด้วยปัญญาที่รู้เท่าทัน เป็นการใช้ชีวิตอยู่อย่างมีปัญญา เห็นแจ้งในความจริง จึงเป็นประโยชน์ขั้นสูงสุด เป็นขั้นที่ 3 นั่นคือจุดหมายแห่งความมีจิตใจที่เป็นอิสระครับ ดังนั้น เมื่อเวลาเกษียณอายุของเรามาถึง ลองคิดดูนะครับว่า มีอะไรที่ดีในชีวิตที่เราจะต้องทำ แล้วเรายังไม่ได้ทำบ้าง เราจะได้ใช้เวลานี้ในการทำสิ่งที่เราต้องการทำ และเราก็ควรจะดีใจว่า คราวนี้เราได้มีโอกาสทำมันแล้ว อย่ามัวไปมองว่าเกษียณอายุเป็นเรื่องของความหมดสิ้น อย่าไปนึกว่ามันเป็นความสิ้นสุดของยศตำแหน่งฐานะ อย่าไปมองแบบนั้นนะครับ เพราะสาระประโยชน์ที่แท้จริงนั้นอยู่ในชีวิตจิตใจของเราเอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาการของคนที่แสดงออกภายนอกต่อเรา ที่เราเห็นนั้นเป็นเพียงผิวเผิน ถ้าเรามัวไปติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เราก็จะเสียเวลาและเสียสมองไปเปล่าๆ เมื่อเราสามารถปรับความคิดของเราให้อยู่กับความจริงได้แล้ว เราก็จะเห็นโอกาสที่จะทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีความสุข ทีนี้เมื่อเราวางใจได้แล้ว เราก็ควรหันมาดูแลกายใจของเราให้แข็งแรง เพื่อจะได้สามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้นานๆ พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสว่า ท่านผู้ปรารถนาจะมีอายุยืน ต้องบำเพ็ญอิทธิบาท4เรารู้จักอิทธิบาท4กันบ้างหรือเปล่าครับ อิทธิบาท4นี้เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความสำเร็จ ประกอบไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา หรือจะพูดง่ายๆก็คือ รักงาน สู้งาน ใส่ใจงาน และทำงานด้วยปัญญา แบบนี้เข้าใจชัดเจนไหมครับ การที่พระพุทธองค์บอกว่าอิทธิบาท4นี้ เป็นหลักที่ทำให้อายุยืน ก็เพราะว่า ฉันทะ คือเรามีความปรารถนาจะทำในสิ่งที่ดีมีคุณค่า เมื่อเรานึกแล้ว จิตของเราก็ไม่ห่อเหี่ยว เราอยากทำเพราะใจเราชอบ ทำให้เรามีแรงใจในการทำงาน ทำอะไรสักอย่างนั่นเองครับ สิ่งที่ต้องการทำอาจไม่ต้องใหญ่โตนักก็ได้ อาจจะเป็นงานอดิเรกที่เราชอบจริงๆ เพื่อเป็นหลักประกันว่า ใจเรานี้มีจุดมุ่งหมายไปข้างหน้า และเมื่อเรามีจุดมุ่งหมายแล้ว ก็จะไม่ทำให้เราฟุ้งซ่าน พร้อมที่จะมีอายุยืนยาว อย่างที่สองก็คือวิริยะนะครับ วิริยะนี่เป็นความพยายาม ความเข้มแข็ง มีกำลังใจที่จะเดินไปข้างหน้า กำลังใจนี้เป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนเข้มแข็งครับ คนที่อายุมากมักจะคิดว่าตัวเองอ่อนแอไม่แข็งแรง แต่ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่แข็งแรงก็จริง แต่ว่าใจก็ยังมีกำลัง ทำให้เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นมาได้ ทำให้เราสามารถขวนขวายทำโน่นทำนี่ได้ กำลังใจจะมีความสำคัญมากนะครับ เมื่อเรามีความเพียรความพยายาม มีกำลังใจ ชีวิตก็มีเรี่ยวแรงก้าวต่อไปครับ อิทธิบาทข้อที่3ก็คือจิตตะ จิตตะก็คือการมีจิตใจที่จดจ่อ ใส่ใจกับเรื่องที่ทำครับ เมื่อใจเราอยู่กับสิ่งที่เราชอบ และสิ่งที่เราอยากจะทำ มองเห็นในคุณค่าและประโยชน์ของสิ่งนั้นแล้ว จิตก็จะตัดอารมณ์อื่นที่ไม่เข้าเรื่องออกไปได้ คนมีอายุมักจะรับอารมณ์จุกจิกได้ง่าย เมื่อเก็บเอามาก็มักจะไม่สบายใจ ดังนั้น การที่เอาใจจดจ่อกับเรื่องที่ทำนั้น เป็นการหาหลักผูกใจเอาไว้ ใจก็จะไม่ว้าวุ่น ไม่ขุ่นมัว เพราะใจอยู่กับสิ่งที่อยากทำอย่างแท้จริง มีสมาธิ ใจไม่แกว่ง ไม่เสียพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ชีวิตก็ไม่เครียด เลือดลมเดินดีไม่แก่เร็ว เพราะไม่ต้องเสียพลังงานไปเปล่าประโยชน์ครับ หรือในเวลาว่างเมื่อไม่รู้จะทำอะไรดี ก็ลองหายใจอย่างมีสติสิครับ หายใจเข้าสบายๆ หายใจออกสบายๆ อย่างสม่ำเสมอครับ ทำแบบนี้จะเป็นการปรับสภาพจิตใจ และช่วยปรับร่างกายไปพร้อมกัน อารมณ์ก็พอดีขึ้นไปด้วย ดังนั้นเมื่อเราว่างก็อย่าปล่อยใจให้ฟุ้งซ่าน มานั่งพัก แล้วทำใจให้สบายๆ กำหนดดูลมหายใจเข้าและออกแบบสบายๆ ก็เป็นการใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเราเองครับ แถมยังเป็นการฝึกสติเราให้ดีขึ้นอีกด้วย และสำหรับอิทธิบาท4ในข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือวิมังสา วิมังสานี่เป็นเรื่องของการใช้ปัญญาครับ ทางการแพทย์ก็เคยมีบอกไว้นะครับว่า ถ้าเราไม่รู้จักฝึกสมองใช้ความคิด และใช้ปัญญาบ้างแล้ว เราจะแก่เร็ว บางทีสมองก็อาจจะฝ่อไปเลยก็มีนะครับ ส่วนทางธรรมนั้น วิมังสาเป็นการใช้ปัญญา พิจารณาไตร่ตรองอย่างมีเหตุผล ให้เห็นความจริงในสิ่งที่เราทำ เมื่อเราเห็นคุณค่าและประโยชน์ในสิ่งที่เราทำ ใจของเราก็มีที่หมาย ปัญญาก็มีจุดที่พิจารณา โดยพิจารณาสิ่งที่ทำว่าทำอย่างไรมีผลดี ทำอย่างไรมีผลเสีย ผลดีเป็นอย่างไร ผลเสียเป็นอย่างไร แล้วควรที่จะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรได้บ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเราพิจารณาแบบนี้บ่อยๆ สิ่งที่เราทำก็มีการพัฒนา และเราก็ไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นที่ไม่เป็นเรื่อง เป็นการใช้ปัญญาในการคิดตามกระแสของความจริง ทำใจให้สบายๆ แต่ก็ต้องระวังในการพิจารณา อย่าให้กลายเป็นการไปคิดปรุงแต่งนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะวุ่นวายและเกิดผลเสีย มีความเครียดตามมาอีกทีหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าอิทธิบาท4นี้เป็นหลักการที่สำคัญที่จะทำให้อายุเรายืนยาว เพราะเป็นการทำให้ชีวิตของเรามีกำลัง มีทางเดินไปสู่จุดหมายที่ชัดเจน ทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความหมาย ไม่ใช่อยู่แบบเลื่อนลอย และยังช่วยป้องกันสิ่งที่เข้ามารบกวนจิตใจของเรา ทำให้ใจเราปลอดโปร่งไม่ฟุ้งซ่าน มีพลังที่จะเดินไปสู่จุดหมายที่ชัดเจน ชีวิตก็จะยืนยาว อยู่อย่างมีความสุขครับ